ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสองเมตรโควิดไม่แตะถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสองเมตรโควิดไม่แตะ
ไม่ประมาทกาดอย่าตก
เน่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  อย่ามัวเซอซา
องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุงขอความร่วมมือประชาชนชาวตำบลฉลุงทุกคนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนอย่างเคร่งครัดออกไปไหนห้ามประมาทใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งหลีกเลี่ยงที่แออัดอยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตรล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์และขอเชิญชวนประชาชนชาวตำบลฉลุงทุกคนไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง
เชื่อมั่นวัคซีนเชื่อคุณหมอเราต้องปลอดภัยอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็คงต้องเริ่มจากการร่วมมือของเรา อยากเบิ่งคอนเสิร์ตฟังหมอลำอยากจิบกาแฟนั่งสบตาคือเก่า